พาไปเดินข้างในตลาดเลยครับว่าข้างในตลาดจะเป็นยังไงไปครับ เนี่ยครับข้างในก็จะมีของสดเต็มไปหมดเลย ครับทุกคนครับ เยอะมาก ใหญ่มากโล2,200ใหญ่ใหญ่ครับใหญ่จริงกั้งโลละ 4,500 ครับตัวโคตรใหญ่ เหมือนมีน้องบิดขี้เกียจเลยครับนี่มันปลาเก๋านะครับแต่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นปลาเก๋าพันธุ์ไหนนะ
อะไรถึงเป็นปูเนื้อไข่ ปูม้าเนื้อไข่
โอ้โหตัวใหญ่มาก เดี๋ยวพามาดูกุ้งลายเสือครับตัวเบ้อเริ่มเลย โล1,300กุ้งลายเสือ ดูหอยหวานครับตัวเบ้อเริ่มเลยครับ ตัวใหญ่มากเลยอ่ะดูสิ กลางตลาดนะครับก็จะขายของพวกของสดนะครับส่วนรอบๆอ่ะก็จะมีพวกร้านอาหารที่เขาจะเอาไว้ปรุงอาหารนะครับถ้าเกิดซื้อเข้ามาในตลาดก็สามารถที่จะมาให้ร้านปรุงให้ได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ค่ะมีค่าบริการนั่งเพิ่มด้วยค่ะ
ราคาก็คือตาม
ราคาตามป้ายเลยจ้า
อ๋อ โอเคครับผมขอบคุณมากครับผมราคาค่าบริการนะครับ
Mr. 4 to go.